เกิดอะไรขึ้นกับเกม Ark Ultimate Mobile จากเกมที่เปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งในเกมเอาชีวิตรอด สู่เกมที่ผู้เล่นหายเยอะที่สุดในช่วงนี้ เพราะอะไรมีปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปครับทุกคน สวัสดีวัยรุ่นชาว Ark กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Ultimate Mobile นะ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ซึ่งน้องๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ต่างรอคอยที่อยากจะเล่นเกม Ark Ultimate Mobile กันมากนะครับ ซึ่งมีฐานทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่การด้วยนะครับที่มีความตั้งใจและอยากจะเล่นเกมนี้มากๆเลย และเมื่อเกมนะครับเปิดออกมาต้องบอกว่ากระแสนั้นดีมากๆนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็โอ้โห ต่างรอคอยเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ ทั้งวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่นะครับ ก็ต่างตั้งตารอนะครับที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นเปิดตัวออกมาได้ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ มือถือที่เป็นระดับกลางๆนะฮะบางเครื่องก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าบทพลิกผันของเกมนี้อยู่ตรงไหน จากเกมที่เปิดเกมได้ แรงที่สุดสู่เกมที่เปิดตัวดี แต่กระแสในการเล่นเกมลงไวที่สุด เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ หลายๆคนคงรู้แล้วนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ย่อส่วนนะครับจากเวอร์ชัน พี ซี ลงมาสู่เวอร์ชัน mobile นะครับ แต่สำหรับพี่นะครับ การที่เอาเวอร์ชันของ พี ซี มาลงใน mobile นั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งนะครับที่พี่มองว่าผู้พัฒนานั้นมองข้ามไปนะครับ คือตอนนี้นะครับผู้พัฒนาพยายามนะครับจะยัดเยียดกราฟิกที่ต้องบอกว่าสูงแล้วก็แรง แล้วก็เป็นปัญหาหลักสำหรับเกม mobile เข้ามานะครับ เพราะเราหลาย ๆ คนก็รู้อยู่นะครับว่ามือถือนั้นไม่ได้มีสเปคแรงเหมือนใน พี ซี นะครับ ดังนั้นการที่จะเอาเกมที่มีสเปคแรงนะครับ มาเล่นในมือถือนั้น มันต้องแลกอยู่แล้วนะครับ กับมือถือที่ไม่สามารถเล่นได้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ให้พูดกันง่ายๆก็คือมือถือนะครับ ที่จะสามารถเล่นเกมนี้ได้นะมันมีจำนวนที่น้อยนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้ราคาสูงๆนะครับ เพราะน้องๆที่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ ก็ยังอยู่ในวัยเรียนนะครับ ไม่ได้มีงบนะครับในการเข้าซื้ออุปกรณ์นะครับ ที่มีราคาสูงแล้วก็มีสเปคสูงที่พอจะเล่นเกมนี้ได้นั่นเอง เพราะถ้าเอาจริง ๆ คือฐานผู้เล่นเก่านะครับ ผู้เล่นเก่านะครับที่เล่นเกมนี้นะ ก็ใช้มือถือธรรมดาเล่นนะครับ ไม่ได้ใช้มือถือระดับสูงนะ ก็มีบางคนนะครับที่พ่อแม่หรือว่าฐานะทางบ้านดีนะครับ ก็อาจจะมีมือถือนะครับระดับสูงที่เอาไว้เล่นเกมนี้นะครับ แต่สำหรับพี่นะครับก็ไม่ได้มีมือถือแรงขนาดนั้นนะครับ จึงต้องไปซื้อเครื่องใหม่มาเล่นเลยนะครับ ซึ่งพี่ซื้อซื้อ iPad Air หก มานะครับเล่นก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ปกตินะครับ แต่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซื้อมาให้ลูกสาวเป็นแท็บเล็ตนะครับของ Xiaomi นะครับ Pad Air ห้านะครับเอ้ย Pad Pad ห้านะครับ Xiaomi Pad ห้านะ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับ การเล่นเกมของพี่นะครับก็คือระบบการหักเงินนะครับ เพราะว่า เวลาเราเติมเงินไปแล้วนะครับ เงินนะครับจะโดนหักโดยอัตโนมัติทุกเดือนนะฮะ เพื่อที่จะ เล่น part ก็คือเล่นในส่วนของพวก การ summon นะครับวัตถุดิบต่างๆนั่นเองหรือถ้าเอาเป็นภาษาเก่าที่เราคุ้นชินกันก็คือ God Mode นั่นเอง ซึ่ง พี่เติมแล้วใช้ไม่ได้ฮะ นี่ก็เป็นปัญหาหลักนะครับที่ทำให้พี่เลิกเล่นเกมนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ พี่มองว่า กราฟิกมันโหดไปนะฮะบางคนก็บอกว่าเอ้าก็เกมเขาทำมาเพื่อกราฟิกอันนั้นพี่ก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่ามันทำให้หลายๆผู้เล่นนะครับไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ไงก็เลยต้องมาทำคลิปนี้ออกมานะครับก็ นี่คือปัญหานะครับที่พี่มองว่าทำให้ผู้เล่นนะครับเริ่มจางหายไปนะฮะ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระบบในเกมนะครับที่เราต้องการให้เขาอัปเดตนะครับ ทางผู้พัฒนานะครับก็ไม่อัปเดตนะครับอย่างเช่นไดโนเสาร์จับมาแล้วนะฮะ ไม่สามารถดูได้นะครับว่าเราจับตัวอะไรมาได้นะครับคือจับได้แค่ช่วงแรกดูได้แค่ช่วงแรกนะครับแต่หลังจากที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะครับเราไม่สามารถเข้าไปค้นดูได้นะครับว่าตอนนี้จับตัวอะไรมาบ้างแล้วนะครับรายชื่อรวมไม่มีนะครับไม่เหมือนในภาคเก่านะที่เวลาเราจับแล้วนะครับก็จะมีรายชื่อรวมนะครับให้เราได้เช็คนะครับว่าเราจับตัวอะไรมาบ้างนะสำหรับเวอร์ชันนี้ไม่สามารถดูได้นะฮะซึ่งต้องใช้ความจำอย่างเดียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับก็คือ เวลา จับแล้วนะครับลืมไดโนเสาร์หรือว่าไปจับสองตัวพร้อมกันนะครับจะจับตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่รู้นะครับว่าไดโนเสาร์ของเรานั้นปล่อยไว้ตรงไหนนะครับหรือ ไดโนเสาร์ของเรามันเดินไปไหนอะไรเงี้ย แทนที่เราจะสามารถเช็คได้นะครับก็กลายเป็นว่าเช็คไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่มี การบอกตำแหน่งนะครับว่าไดโนเสาร์ของเรานั้นมันไปอยู่อยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องใช้ความจำนะครับก็ต้องไปเดินหาเองนะหาเองหาเจอก็ถือว่าเจอนะครับหาไม่เจอก็ถือว่าแย่นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่ รอให้แก้ไขนะครับซึ่งเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับเขาก็ไม่แก้นะครับแล้วก็บั๊ก บางอย่างนะครับก็คือไดโนเสาร์หายเองนะครับ ชอบหายเองนะครับก็คือไม่จมดินหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับแต่มันหายไปนะฮะขนาดจับมาแล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีปัญหาของเจ้า ไลโอนาต้านะครับก็คือ แมลงยักษ์นะครับที่ ตั้งแต่มันเข้ามานะครับตั้งแต่ตัวเกมเปิดเลยเนาะ เราไม่สามารถเรียกให้มันตามได้นะครับปัจจุบันผู้พัฒนาก็ยังไม่แก้นะครับไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่สนใจนะครับก็อันนี้ก็ยังไม่แก้นะฮะคือพี่ก็งงเหมือนกันนะครับเป่าให้มันตามมันก็ไม่ตามนะฮะ ซึ่งรอให้แก้ก็ไม่ค่อยจะแก้นะครับแล้วก็เรื่องทรัพยากรนะครับที่เขาบอกว่าเขาแก้แล้วนะครับที่เวลาเราฟาร์มไปแล้วนะครับทรัพยากรจะเกิดใหม่นะฮะซึ่งปัจจุบันนะครับทรัพยากรที่ฟาร์มไปแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่าเกิดไหมนะแต่ของพี่แทบจะไม่เกิดเลยนะครับก็คือฟาร์มไปเป็นชาตินะฮะบางทีฟาร์มหมดแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะยิ่งสายฟรียิ่งลำบากเลยครับฟาร์มไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ทรัพยากรยังไม่เกิดเลยเอออันนี้พี่ก็งงนะครับแต่เขาบอกว่าเขาแก้แล้วนะครับก็ ไม่รู้แก้ยังไงนะฮะแต่พี่ยังไม่เห็นมัน <laughs> มันมัน มันกลับมาเกิดแบบไวเลยตามที่เขาบอกนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็ นี่คือปัญหาที่พี่เล็งเห็นแล้วก็นึกออกในตอนนี้นะครับ จริงๆยังมีอีกมากมายนะครับ หลากหลายปัญหาที่ รอการแก้ไขนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันก็ยังไม่มีการแก้หรืออัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมนะครับณปัจจุบันนี้นะ ส่วน ฐานผู้เล่นเก่านะครับ ที่เป็นน้องๆนะครับ ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านก็ทราบนะฮะว่าเกมนี้นะครับ มัน แหมสเปคแรงนะฮะ ซึ่งมือถือธรรมดานะครับ ไม่ต้องหวังว่าจะเล่นนะ บอกเลยว่าเล่นไม่ได้ฮะ เล่นไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่า กราฟิกมันโหดนะฮะ ซึ่งเสียดายมากๆนะครับ ที่เวอร์ชัน mobile หลายๆคนต่างตั้งตารอในช่วงแรกนะครับ ไม่สามารถเล่นได้เนาะอืม ก็ เสียดายจริงๆนะครับน้องๆ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบว่าใครที่อยากจะเสพแบบในส่วนของกราฟิกไอ้สูงๆนะ พี่มองว่าไปเล่นในคอมดีกว่าครับ ซึ่งในคอมนะครับกราฟิกมันปรับได้สูงกว่านะฮะ แล้วก็สวยกว่านะ แล้วก็ถ้าเทียบราคานะครับ เอาจริงๆคือคอมของพี่นะครับน้องราคา สองหมื่น นะ สองหมื่น ต้นๆนะครับ แล้ว iPad ของพี่นะครับ ก็ราคา สองหมื่น ต้นๆนะ คือถ้าใครอยากเล่นกราฟิกสูงๆนะครับแนะนำว่าเล่นใน พี ซี ดีกว่านะครับ คุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่า ราคามันสูสีกันเลยนะครับ กับอุปกรณ์ที่จะเอามาเล่นเกมนี้ดีๆนะฮะ <laughs> ดังนั้นนะครับซื้อ พี ซี ดีกว่านะครับ คุ้มกว่านะครับ แต่ว่า เพื่อนอาจจะเล่นน้อยนะครับ แต่ว่าก็ก็ดีกว่านะ ลง mod ได้ลงอะไรได้เพิ่มความหลากหลายในการเล่นเกมได้มากกว่านะครับ ก็อันนี้สำหรับใครที่อยากเล่นสเปคสูงๆนะ พี่ก็แนะนำใน พี ซี ดีกว่านะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความหลากหลายในการเล่นได้เยอะกว่าด้วยนะฮะ ซึ่งใน mobile นะครับไม่สามารถลง mod พวกอะไรได้นะ นี่ขนาดลง mod ไปได้นะครับ ยังต้องใช้อุปกรณ์ที่ราคาแพงขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าราคาธรรมดาไม่สามารถเล่นได้นั่นเองเนาะ ก็หวังว่า น้องๆนะครับจะเล่นเกมนี้ได้อย่างมีความสุขนะสำหรับคนที่เล่นได้นะครับ ส่วนคนที่เล่นไม่ได้นะครับ ก็ คงจะมีความรู้สึกเหมือนพี่นะครับ ที่ รอตัวเกมนะครับ มันอัปเดตให้มันดีกว่านี้นะ แต่ว่าพี่มองว่ามันคงไม่ดีกว่านี้แล้วแหละ เพราะทุกวันนี้นะครับ ผู้เล่นก็เริ่มจางหายแล้วก็ ค่อยๆแบบลดหลั่นลงไปนะครับ ตามกาลเวลานะ จากเกมที่เปิดตัวมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ พี่ไม่เห็นเลยนะครับ ว่าอันดับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่เลื่อนไปแล้วก็อยู่ต่ำกว่าสิบนะครับ <laughs> คือแบบอันดับมันฮวบไปเลยนะครับ ตั้งแต่มันอัปเดตสเปคเกมให้มัน โหดขึ้นนะฮะ ก็เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอบ่นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าน้องๆนะครับ จะเล่นเกมได้สนุกแล้วก็มีความสุขนะครับสำหรับพี่การก็คงต้องขอลาไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ